อยู่บน
ไม่ใช่บ่อน้ำเค็มน้ำทะเล
อยู่บนดอนใหญ่นะฮะ ชื่อดอนใหญ่เป็นเกาะแก่งกลางลำน้ำโขงครับ
โอ้ยมาถึงลงฟืนพอดี
นี่ก็ฝั่งไทยเห็นไหมครับ ถ้ามองไปตรงนู้นก็เป็นสะพาน
ไม่ลำบากเกาะเมื่อวานด้วยเกาะเมื่อวานไม่มีฟืน
สะพานข้ามเมืองโขงเจียม แล้วฝั่งนี้คือลำน้ำมูลนะครับ นู่นลำน้ำมูลนะฮะ ปลายลำน้ำมูลก็อยู่ที่โขงเจียม
พอละพอละ
เราจะซูมไปดู
เดี๋ยวไปหาปลา
อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ครับ มีสะพานอยู่ไกลๆเห็นไหมฮะ สะพานที่เราเคยมาถ่ายรูปมาอะไรกันตรงนู้นเนี่ย สะพานข้ามเมืองโขงเจียม ก็ แม่น้ำมูลมา แม่น้ำมูล
เล่นนะ
ทางนี้ก็เป็นแม่น้ำโขง นี่ ทางนี้แม่น้ำโขง
เอากันเลยเว้ย
เรานั่งเรือมาจากทางนู้นครับ ฝั่งไทยมา แล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งสปป.ลาว ตรงนี้จะเป็นภูข้องที่เราเคยไปข้ามไปเดินเที่ยวข้างบนกัน น้ำมันลดมากแล้ว แต่ก็จะมาอยู่กันตรงนี้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ก่อฟืน แล้วก็จะหาปลามาทำกินกัน อันนี้ชื่อดอนใหญ่ เป็นดอนขนาดใหญ่ที่สุด แถวนี้มีพื้นที่เยอะ
สี่ถุง เอามากินลูกว่าเร็ว
มีลูกว่าด้วย
มีซุปอยู่โค้งเดียวนี่ได้หนึ่งตามมือ
เฮ้ยว่าอยู่
ข้างบนกับพวกนี้ข้างล่างกับพวกนี้
ปากก็เปิด ทำไมน้องฟังแม่แล้วดอนเลย โอ้เอาอยู่ก่อน
นะฮะเสียงดนตรีจากฝั่งลาวครับ
ไม่ถ่ายอะไร เดินเดินรอบเกาะ ระวังนะมีเสือสางนะ
ใหญ่สุดแล้วครับ ระวังลื่นล้มแล้วกัน
อืมได้กินอย่างละป้า
อืม
เฮ้ย